ลงไปหาของโดยเฉพาะอาวุธระเบิดนะครับพวกนี้นะเพื่อที่จะเตรียมไปต่อสู้เราก็จะ มีวงด้วยนะครับ มีวง วงมันจะบีบไปเรื่อยๆเราต้องรีบวิ่งเข้าวงนะครับถ้าไม่รีบวิ่งเข้าวงเนี่ยมีโอกาสที่จะ โดนวงบีบแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ ตอนนี้อยู่แถวนี้แหละครับกำลังมองหาอยู่ว่า เฮ้ยเป็นไง โอ้ระวังด้วยนะครับน้องของผมนะครับตอนนี้ กำลังอยู่บ้านนะครับกำลังเก็บของอยู่นะครับเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะเจอศัตรูแล้วครับ โอ้ เออน่าจะไม่ทันนะครับช่วยช่วยเปิดไว้ก่อนเลยครับ เออ ไม่รู้จะไปยังไงนะครับ มี มีศัตรูดู ระวังด้วยนะครับ ไม่รู้เขายิงกันอยู่ไหนนะครับ น้องโดนไหม เฮ้ย โดนละ โดนละ อยู่ไหนวะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย จะตายแล้ว อยู่ไหนไม่ โอ้ย โดนอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลยมันอยู่ไหน อุ้ยได้ โดนอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ เอ่อ พี่กำลังยื้อชีวิตตัวเอง อู้ไรเฟิลอยากได้มานานแล้ว อุ้ยน้องพี่โดนแล้ว อุ้ยยังไม่เก็บของเลย ทำไงดีวะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว น้องพาพี่หนีหน่อย ตอนนี้พี่อยู่กับข้างหลังน้องแล้วนะครับ ช่วยพาพี่หนีหน่อยนะครับ ใช่ มันยิงอยู่แถวไหนไม่รู้ ระวังด้วยนะครับ บอกทิศทางด้วยนะครับ โอ้เจอแล้ว อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆทิศทางที่ ทิศทางที่เจ็ดสิบห้าช่วยหน่อย โอ้แจ่มมากเลยน้องเราโหดมาก เออใครโดน เฮ้ยเฮ้ยพี่โดน ผมบอก อุ้ยช่วยหน่อยอยู่ไหนวะ อู้โดนแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไม่รู้จะวิ่งน้องจะวิ่งมาทันหรือเปล่านะ กำลังมุ่งไปมีโขดหินอยู่ตรงนู้นนะครับระวังด้วยนะครับน้อง ใช่พี่กำลังวิ่งไปน่าจะมีชีวิตรอดอยู่พยายามดึงพี่ไปอยู่ที่ใต้ต้นไม้ พี่กำลังวิ่งไปน่าจะทัน กดเลย ได้ครับ เสร็จแล้วให้วิ่งหนีทันทีนะครับ มันกำลังมามันกำลังมาหนีเลยหนีเลยหนีเลย สุดยอดมากครับน้องพี่ อุ้ย จบเลยนะครับ น้องผมโหดจริงๆครับทุกคน ว้าว so cool นะครับ โอ้น้องผมเก็บคนเดียวจนหมดนะครับ อุ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห น้องผมโหดมากจริงๆ อุ้ย ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย มันมันมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ?